สวัสดีครับ สวัสดี partner ร้านถูกดีมีมาตรฐานทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในการคีย์ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับภพ30นะครับในฉบับปรับปรุงนะครับ ก็ไม่ได้ปรับปรุงมากนะครับ ก็เป็นในส่วนของที่จะนำนะครับในส่วนของค่าไฟแล้วก็ ตัว อินเทอร์เน็ตนะครับมาบวกเพิ่มเข้าจากคลิปที่ผมเคยทำไปก่อนหน้านี้นะครับผมจะมาอัปเดตเนาะนะครับ ก็คือมี FC หลายท่านนะครับถามมานะครับ ซึ่งผมจะไม่ได้เริ่มตั้งแต่ต้นเนาะคือผมจะเริ่มจากการที่เราเข้าระบบมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตกมาที่ตัว ภาษีมูลค่าเพิ่ม เลยนะครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็ฝากให้กำลังใจนะครับ ด้วยการกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง A&N Channel เหมือนเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยเนาะนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ง่ายๆสั้นๆนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนจาก เดิมมากเท่าไหร่นะครับไปที่มูลค่าเพิ่มเลยนะครับผมนี่ครับ ตรงมาที่ภพ30นะครับ ตรงยื่นแบบนะครับ อันนี้ผมเข้าระบบมาแล้วเรียบร้อยเนาะนะครับ ก็ เนี่ยครับประจำเดือน 7นะครับ ประจำเดือน7เนาะ ครับก็กดถัดไปได้เลย ทีเนี้ย มันก็จะมีอยู่ไม่กี่ช่องนะครับ ที่จะให้เรากรอกนะครับ เหมือน กล้องชัดอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับมียอดซื้อยอดขายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับมีแค่ไม่กี่บรรทัดนะครับ ทีนี้เนี่ยเรานะครับปริ้นเอกสารหรือว่าเราอาจจะดูในสมาร์ทโฟนเราก็ได้นะอันนี้ผมปริ้นออกมาเนาะเพื่อให้ดูง่ายๆนะครับ ซึ่งผมจะปริ้นทั้งภาษีซื้อภาษีขายนะครับ ตัวนี้เป็นภาษีขายเนาะข้างบนอันนี้เป็นภาษีซื้อ ซึ่งภาษีขายเนี่ยเราจะได้กรอกก่อนนะครับ ซึ่งกรอกช่อง 1 1 กับ 3 1 1 2 3นะครับ1กับ3นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับที่ผมทำลงไป สรรพากรพื้นที่ของผมนะครับ แนะนำให้ตัวนี้กับนี้บวกกันแล้วค่อยมากรอกนะครับ แล้ว เอาตัวนี้มากรอกช่อง 3 แต่ทีนี้เนี่ยนะครับ ทางคลิปวิดีโอนะครับของทางถูกดีมีมาตรฐานเขาให้แนะนำว่าให้กรอกตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ลงเลย ซึ่งผมว่าเอ๊ะ ทำไมไม่เหมือนกัน เราเลือกนะครับเชื่อนะครับในส่วนที่ถูกดีแนะนำดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่มีการบวกยอดเพิ่มเนาะอันนี้คือเอาตัวนี้กรอกช่องที่ 1 เลยนะครับ ยอดของผมนะครับ458 458 249.34 นะครับ 458 249.34 โอเคนะครับ อันนี้คือช่องที่ 1 นะครับ ต่อมา เรามาช่องที่ 3 นะครับ ช่องที่ 3 จะเป็นยอดนี้นะครับ 12832 นะครับ 1 2832 ทวนอีกรอบนะครับ 12832 นะครับ ไปช้าๆนะครับผม อันนี้คือช่องภาษีขายที่ได้รับการยกเว้นนะครับ ทีเนี้ยยอดนะครับ มันก็จะมาคำนวณภาษีขายให้อัตโนมัติที่ช่องนี้นะครับ มาเช็คดูว่ามันตรงหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ช่องที่ 5 3 1 3 1 7 31179.21 โอเค ตรงนะครับ ทีนี้เนี่ยเอกสารฉบับนี้นะครับ มันเป็นเอกสารที่ยังไม่ได้บวกนะครับตัวทีนี้จะข้ามมาภาษีขายเนาะ มันยังไม่บวกตัวเน็ตแล้วก็ตัวค่าไฟนะครับที่นำมา ลดหย่อน แวตได้นะครับ ก็เราก็นำมาบวก ซึ่งยอดตัวนี้จะไม่ตรงกันนะเวลาที่เรากรอกเพราะว่าเราจะกรอกยอดใหม่คือยอดนี้นะครับ ต่อมานะครับเรามากรอกตรงนี้ครับ ภาษีซื้อนะครับ ยอดซื้อ ยอดซื้อ ยอดซื้อนะครับ ยอดซื้อในช่องนี้นะครับผม กรอกนะครับ ตัวเลขนี้นะครับผมก็คืออินเทอร์เน็ตนะครับ คือเป็นเอายอดที่ยังไม่รวม VAT นะครับทุกท่าน ยอดรวม VAT แล้วมันจะเป็น 642 เนาะผมก็เลยเอาเน็ตมาที่ 600 นะครับ แล้วก็ไฟนะครับ ไฟเนี่ยก็ยังไม่รวม VAT เหมือนกัน เอายอดก่อน VAT นะครับ มาบวกกับยอดตัวนี้นะครับ ซึ่งนะครับตัวภาษีซื้อเนี่ยนะครับ รายละเอียด มันก็จะรวมในเรื่องของ ค่าบริหารจัดการรายเดือนนะครับ ส่วนแบ่งมาให้แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ค่าที่เราซื้ออุปกรณ์นะครับ พวกถุงพวกกระดาษปริ้นนะครับ จากถูกดีนะครับ เขาก็จะเอามาให้ในตรงรวมมาให้ตรงนี้แล้ว อันนี้เราบวกเพิ่มนะครับ ทีนี้ผมก็จะกรอกยอดนี้นะครับ ยอดที่ผมบวกเข้าไปนะครับ 412 ตรงนี้นะครับ 412735 ยอดของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านอาจจะได้เยอะกว่านี้หรือน้อยกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นยอดในส่วนของตัวอย่างของผมนะครับ .84 ครับผม ทวนอีกรอบนึงนะครับ 412 735.84 โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็คำนวณให้เราเรียบร้อย แต่ทีนี้สังเกตว่าช่องภาษีซื้อเดือนนี้2828981 เนี่ย มันจะไม่ตรงกับตัวนี้นะครับ มันจะไม่ตรง 28576 เพราะเราบวกตรงนี้เข้าไป แต่ถ้าเรากรอกตัวเลขนี้ มันก็จะตรงกันกับตัวเลขนี้นะครับ อันนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเดือนนี้นะครับเฟรย่ามาร์ทนะครับ ก็จะได้จ่าย VAT อยู่ที่ 2,287 บาท.70 สตางค์นะครับ ก็กดถัดไปได้เลยนะครับ ก็จ่ายภายในวันที่ 23 นะครับ ซึ่งคีย์เนี่ยคีย์ไม่เกิน 15 เนาะทุกท่านเนาะ ก็คือตัวใบสรุปเนี่ย ตัวใบสรุปตัวเนี้ยทางถูกดีส่งให้ตั้งแต่วันที่ 9 แล้วนะครับ ปันผลออก 7 ประมาณ 9 หรือ 10 มันจะส่งให้ เขาจะส่งให้นะครับ ก็ตกลงยื่นแบบนะครับ ตกลงยื่นแบบไปแล้วยืนยันไปนะครับ อย่างเนี้ยเราก็ สำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะไปสู่ขั้นตอนการจ่ายนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ก็ไปที่ชำระภาษีเลยนะครับ เราจะเลือกแบบชำระแบบไหน QR ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยครับ ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายของการคีย์แล้วง่ายๆนะครับ 5-6 นาทีก็คือเสร็จแล้ว อันนี้คือถ้าทำเองเนี่ยก็อาจจะเสร็จภายในไม่เกิน 5 นาที อันนี้ผมบรรยายไปด้วยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการคีย์ภาษี มูลค่าเพิ่มนะครับพ30นะครับ ฉบับปรับปรุงนิดหน่อยนะครับ จากที่ ผมเคยทำคลิปลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อันนี้คือมาอัปเดตสำหรับ FC ที่ถามเข้ามานะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะครับ นิดหน่อยนะครับผมก็วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ถ้าชอบก็ฝาก ให้กำลังใจในการกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ก็เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับคนคนอื่นด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับก็คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ